กด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มันจะ มันจะเดิน
เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ อาน้องแก้มไปอาบน้ำให้ควาย
ไม่ค่ะ หนูจะทำความสะอาดกล้วยให้เป็นสีฟ้า
เออเอาไปเลยค่ะ ไปทำความสะอาดควาย
มีแฮง
ทำให้มัน เซาฮ้อนเด้อ มันฮ้อนไหมบ่
ฮ้อนมันย่างมารถ
เซาโพโพ มันแห้งกระโตมันแห้งมันย่างมา
เออ
กระโตแห้งนะย่างมา
มันต้องขนาดนะ
อืมค่ำแล้วก็ยังฮ้อนปุ๊บ
มาเด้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 มายังมายัง
นั่น มาชนกันยัง
มายังมาไกลบ่ได้เลยพี่ตัวนี้ อารมณ์เสีย
เออ
มันฮ้อนมันก็เลยอารมณ์เสีย
อยู่ในคอกคือกันชนอยู่
เด้
อืมอืม
โอ้ มันเสื้อแดงอยู่เด้มันบ่ได้อ่านบ่เสื้อแดงนี่ ฮะ
มันได้แนวแม่อีหยงอ่ะ
โอ้มันได้แน่แม่
อืม
อีหยังอีโยง
อีหยงมันอีหยง
ใส่อีโยง
อีหยงหายไปแล้ว
โอ้ได้แน่แม่มัน
เออ
เอ้ย จักโมงแล้วแก
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งห้าโมงเอากลับบ้านเลยไม่ต้องเอาลงทงหรอก มันสิไล่บ่ทัน
ให้มันเล่มอยู่นี่
มันลงทงมันแล่นบ่ทันเด้อเธอสิเอาทันบ่
มีน้ำให้กินฮดมันอยู่
มีน้ำให้อาบ แล้วก็มีอัน น้ำให้กินอยู่
น้องตามมามาแล้วตองเก้ามาอาบน้ำ
ไหนตองเก้า
ไปกันไล่เนี้ย
ไปไล่ย่างเลยเล่นไล่สวนกันคือมื้อนั้นสามหมู่สามผูงโอ้ยรัดบ่ทัน
อันนี้ก็สวนกันกับกล้วยเพิ่นอยู่ เอากล้วยเขาพ่อฉีดเอาไปให้เต้
รัดบ่ได้
ที่นี่
โอ้มีอาการบ่ <coughs> แสบคอเนี่ยมีอาการ อากาศเย็นๆมันจะมีอาการ อาการหวัด เขาจะว่าอากาศมันมันมันจะเริ่มหนาววันที่สอง
อืมไม่ทำบนหนาว
แต่มันลมเย็นอยู่เลยลมเย็นเย็น ขึ้นมาแล้วแกมันสิ พาดหางขี้ตมใส่ปากฮะ แก
ต้องขึ้นมาดอกมันมีหยาสิ
อืมมันมีทางเทิง
เมื่อแล้วเริ่มกับเมื่อแล้ว
ถ้ามันเอาทางใต้หั่นละ
ใช่ที่ดอกมันอืม ทำอยู่พอ
ก็กล้วยพ่นดิเด็ก
มันเบ่งอยู่เหรอดิ
กล้วยพ่นเลยแหละข้าจะปาเลยนะ
ท้องเบ่งอยู่
ไปนั่งไปดับมันพอเมื่อละ
ท้องเบ่งอ่องหลอง
กล้วยพ่นดิ
ตัวนั้นเนี่ยบ่มาบ่ ปักจุน
เต้กล้วยพ่นดิ
ฮะ
เอากล้วยพ่นดิ มาละ
อ้าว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 มีควายผลนะบ่นี่
เออควรเห็น
เออ
จะมีสามตัวฮะ
เออ
เออ มาดิ
ว่ากันหา
ใช้ตัวใดตองเก้าฮะ
พูด
พุ่นน่ะโอ้มันเอ้ยลุยอยู่พุ่นดิ
หนามเนี่ย
ไอ้หนุ่ย
มันเอ้ยลุยอยู่ได้ตองเก้า
เออ
อันนี้หมู
มองท้ายมันพุ่นน่ะโอ้
อันนี้หมูของอีสองเขา
ไปนั่งไปดำน้ำก็ลุกพอ
ปิดน้ำก่อนนะจ๊ะ
พอได้เลยฮอตฮอต
คุณหนูไปดับน้ำปิดน้ำด้วยจ้ะ
กูด่าบักเทิกอันนี้
บักเทือกบ่นี่ก็ดี
ไก่ชนเลยเออ
อืม
บักเทิกอันนี้เกิดดับลังได้หนึ่งเห็นไหม
เกินน้ำหลัง
เออ
ต้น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 
ยังบ่ออก
ยังบอกพอดีพอดีมาหยอกกันเพิ่น
ไปนั่งไปดับน้ำอันนี้
มันบ่ออก
บ่ออกแล้ว
มาหามันออกจังไปจังอันนั้นออก
หมู่มันมาหุ่นนะ
มันเข้ามามันเห็นเด็กน้อยคือกันมันเข้ามา
หยอกกัน
มันเห็นอันน้อยซ้ำกันนะ เลาะควายจนเมื่อยบ่ยาย
เออบ่อันนั้นบ่ต้องไล่มันดอก
เลาะถ่าเลาะหาควายน้อยมึงได้ควายน้อยผลมันสิซนได้
มันห่าวมันเห็นกัน
อย่าให้มันออกแล้วมันสิซนได้ เลาะหาควายจนเมื่อยติ ทางเพศ
โอ้
คันแม่นว่ามันบ่ตายหักกับเฟสเลย
โอ้ย
ใหญ่ทั้งสองเลย
ได้สิคักเนาะ
โอ้ย บักสองบักหนึ่งหันตัวใหญ่ได้หักตายมันออกก่อนอันนี้ออกลำหลังได้นี่
อ๋อน้ำรางเราเห็นแม่นบ่
ไม่ไป
เออ มันยังมันมันย่างแล้วแม่มันเลียเอาตัวแรกแม่ไม่เลียเอา
อืม
มันเจ็บตัวที่สองน่ะ วันนี้มันออกมาบ่เลียเอามันกัน น้ำอันอันมันยังอันหุ่มห่อมันบ่แตกออกเนาะ อันหุ่มห่อบ่แตกออกหั่นน่ะหมู่เหยียบอีกบ่านี่ ตัวแรกหั่นรถตายตัวสองนี่น
บ่ฮู้เมื่อติ
เจ้าของนอนรับทับซิด เมื่อนางคอยไปทายหั่นคอยว่าควายสิออกลูกบ่คือบ่แยกออกจากหมู่แน่มันบ่ออกหรอกมันว่าหั่นบัก ตีนมาว่ามันบ่ออกมาคอยว่ามันคือย่างกะกะกะ
ยังไง
คอยว่ามันย่างกะกะกะสิมันซองสิย่างหยังของสิเอาได้รู้คอยว่า
โอ้บักสองเสียดิ
บักสองเรือสองแหละนี่เรือตัวที่สอง
มันมันไม่สะอาดอยู่บ่ไปไปเปิดน้ำ
อ่ะเปิดน้ำให้ให้
โอ้ยแม่เนาะ
โอ้ย
เอา
อากาศมันบ่มา
แผนกนี้นะแผนกเป็ดเปิดน้ำ <laughs> แผนกเปิดน้ำนะคะคุณหนู
เออมันบ่มาเฮ้บัดนี้มันมาแล้วบัด
มันมามันจะให้อาบน้ำให้ไม่หูจักแต่ว่าน้องแก้มมามันจะเปิดน้ำให้อาบน้ำให้
อืม
มันสิมาอาบน้ำผม
มันหยอกกันอยู่
มีหมูไปละมีหมูเลยเราบ่ไปดีกว่า
เออไม่มีหมู่เล่น
อืม ว้าย มันลัดหมู่มันเนาะ มามันก็หมู่
มันอยู่ในหมู่มันผู้ใด มันน่ะเขินแท้
เขาเพิ่น
พ่อถ่ายรูป
มันเห็นกันมันแล่น ปานเด็กน้อยเห็นกันนะ
แม่แม่พ่อถ่ายรูปก่อนด้วย แม่
นะ
พ่อถ่ายรูปมาดูนะ
เออ ถามเท่าใดแปดสิบแล้วนั้นถามประตูป้า ตะเก่าเล่าหันโตย่างมั่งหันแห้งว่ะ
เวลาแห้งแปดสิบเอ็ดได้บาทนี้
หน้ากระดำเบา
เอาไปในหดน้ำใส่ซอยบิได้ไหม
แปดสิบสองระเบิดแห้งเนาะ
หมอยากตาย
โอ้
เอา
อืม
นั่งอยู่ก็เจ็บนอนอยู่ก็เจ็บ
เออ
เดินมัน
นั่งอยู่ก็โอยนอนอยู่ก็โอย
นอนเขาเอ้ย
โอ้ย
เพื่อน
เอาพุ่นน่ะมันดื้อขนาดมันดื้อขนาดพุ่นน่ะ
ขนาดเขาด่าหยอกกัน
มันดื้อขนาดพุ่นน่ะบ่ล่ะ ดื้อขนาดมันเห็นกันมันเฮินแท้ได้ควายน้อยหั่น
โอ้บักบักสองเตือน สองอันนี้คือยัง
พุ่นเด้
บักหนึ่งว่าตาย
บักที่หนึ่งหันตายบักที่สองแหละนี่เหลือ
โอ้บักสองอันนี้ อันนั้นบักเก้าจอมันนะ
ใบบักขามอยู่เส
บักกีดีอ่ะ
ไปลูกลูก
ใบบักขามอยู่เส
มาที่
บ่มีแล้ว
ตองเก้า
อยู่ทางข้างไปลูก
ตองเก้า
ค่ะค่ะ อันนี้แม่เขาไทยอีอันนี้เขาไทยควายเป่าด้วย
เออ ครบตองเก้ากัน
แม่แม่บ่มาไป
นั่น
ฮ่าฮ่า
ไอหมัน
มาไกลได้อีหมานเอง
ไกลบ่ได้อารมณ์เสียบ่กันนี่เอ้าคืออารมณ์เสียเฮ้ย
จัก
ตัวนั้นก็อารมณ์เสีย
ไว้เคย
มันฮ้อนบ่
เคยนอนนะขี้ตม
อารมณ์เสียเห็นกันบ่เฮ้ยอีจุนหุ่นบักจุนอีจุนว่าซะ
โอ้ปักอันนี้มาแล้ว
พุ่นดิเอามา
ไปเซเว่นไป
มาหด
บักนี้มันสีใหญ่นะพ่อเบักนี้มันสีใหญ่
ฮะ บักตุลานี่บ่
บักตุลา เบิ่งขา
พ่อมันใหญ่แหล้ว
พ่อมันใหญ่เบิ่งขามัน
มันขี้ดื้อหั่นเนาะ
อืม
ควายพุ่นน่ะบ่มูเต้นพุ่นน่ะโอ้ยอีตองเอ้ย
สอง
อีตองขี้ดื้อ อีน้องตองขี้ดื้อ
มันเมื่อยเลยมันถ้าออกไปแบบ
อืม
บ่แม่นมือนะ
เอาเอาใส่อันบักจุนในพุ่นมันสิขึ้นมาแล้วพุ่น
ชวนก็อยากอาบ
มีแต่ตัวอยากให้อาบเนาะ
อืม มันแต่ตัวอยากให้หด
อืม แต่ตัวอยากให้อาบ
เวลาบักจุดนางหลังตีขนาดเบิดหัวอาหารก็
จุนเอ้ยกินแต่หำ
อืมกินแต่ห้ามกับหัวอาหาร
จนเขาจนหลังเป็นหลำเลย
เจ้าของมึงไปเมาน่ะมึง เบิดมือ
<laughs> เจ้าของไม่อยู่แล้วเจ้าของเจ้าของไปไปพีสไตล์แล้วเจ้าของ
อืม ย้านอัน มืออื่นพุ่นแหละ
ไปพีสไตล์แล้วเจ้าของ
เพื่อช่วง กินอยู่หั่นแหละ
เจ้าของไปเลาะแล้วเจ้าของ
อืม
ควายละฮ้อนขนาดนี้
อืม
เศร้าโฮโฮพุ่น เศร้าโฮโฮขนาดพุ่น
<laughs> กินข้าวกับบ่แซ่บอีก
อืมข้าวบ่แซ่บ อ่ะ
โอ
มันเป็นแนวบ่แซ่บ
้
มันหยังยาย
อยากหยังซั่น
ยายไปฉีดยาแก้โควิดน่ะนะ ต้องสิแซ่บ โอ้หมอว่าแปด้สิบปีบ่ฉีดให้เลย
โอ เฒ่า บ่ละเป็นโรคหัวใจค่ะบ่
โอ้โรคหัวใจยายเป็นโรคหัวใจเขาก็เลยบ่ฉีดให้
เออ
ก็อายุหลายแล้ว
อืม
กินห้าสี่ห้าอยากข้าวกินข้าวแซ่บ
แปดสิบเอ็ดแล้ว
ฮอตสตามันดู
บ่อยากเนาะ
ฮอตสตามันดูบักจุนนี่ บักจุนนี่ โอ้ฮ้นเขามาบ่กูโตเลยพุ่นน่ะ
อืม อืม
ผู้เดียวจ้อเขามาพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เริ่มขึ้น เริ่มขึ้นอีกแล้วอยู่ป่า
เออ ฮะ
ขึ้นอีกแล้วอยู่ป่า
เออ ลองอีกแล้วติ
อืม
เมื่อกี้นี้พักผ่อนเฮ้ยสงสัยสลบเมื่อยพรนะ เมื่อยพรเมื่อยหยังกัน เศร้าตัว เมื่อย ปานมื้อนั้นอันเขาเจ้าปั้นข้าวหวยเช้าบ่เป็นบ่ซั่นสลบลงนี่บ่เป็นได้ซั่นพากันปั้นข้าวตากแดดเลย
อืม
เหงื่อสัตว์ผู้ใดก็ดีเช้าบ่เป็นบ่ซั่น
อืม ข้าวมาแล้วมีแต่แนวกินนะ
อืม
กินข้าว
คอปลาเข็งติ ตองขี้ดื้อแท้ตองนี่ มันฮ้อนแห้งหลายพุ่นดิ เอ็ดเอ็ดอัน หนองน้ำให้ควายนอนเลยดิ <laughs>
เฮ็ดหยังมันเมาเนาะ
เอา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 
แล้วมันช่วยผู้อื่นมาหาเราได้ช่วย
เต้นดองๆมา
มันจะกินข้าวมา
น้ำน้ำได้นี่หั่น ฮ้อนแห้งติ ค่ำแล้ว
อากาศเย็นแล้ว
อากาศเย็นแล้ว
เดี๋ยวป้าเอาแม่มา ไปแล้วแม่
อันมันมาหยอกหมู่มาอยู่มันห้องไปอยากออกไป มันหยอกหมู่มันมีหมู่มันพากันแล่นว่าซั่น บ่
ไผก็เธอบักเป้าบ่
เออ
โอ้กล้วยอันนั้น เป้าเจริญไปแล้วแม่ ไปแล้วแม่
ไปไปไป
สอง
ไปไป
บักสองไปแล้วแม่
ไปไปสองไปสอง แม่มาเอาละพล
โอ้มันสมได้เลยที่เป้า
แม่มาเอาละพล
กล้วยมันคือออกแล้ว เป้าเจริญ
ไปไปไปผู้เดียวเอา
ไปแล้ว
คุณเด้คุณเด้คุณเด้
คุณทองอันนั้นบอกคุณทอง บอกคุณทองอ่ะ อืม พูนตัวพี่สิไปหัน
มันคือ
ตัวน้อยเขาบ่ไป มันเห็นหมู่มันเหือนแท้แล่นส่วนกันอยู่ พักกันเล่นคือเด็กน้อยนี่
เออปล่อยมันลอยวะเปล่า
เออผลไม่ได้สนใจบางแน่ผลผู้เดี ไม่ได้สนใจเลยบางแน่ผล
บักอันนี้มันหยอกคืออย่างนี้เลยมันดื้อเปล่าบักอันนี้
มันขี้ดื้อเด้
อืม
พูดอ่ะผู้เดีผู้เดีบางแน่ผลไม่ได้สนใจเลยแม่หัน
มันดื้อได้บักอันนี้
เห็นยี่บ่แม่หัน แม่มาเอาเห็นยี่บ่แม่หัน
ไปแม่
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะไล่มาพูดอ่ะพูดอ่ะ
เดี๋ยวนะ มันดื้อเปล่าบักอันนี้
มันขี้ดื้อเด้
มันหยอกเบิดได้บักอันนี้
พูดอ่ะ
ไปน้ำไปปิดน้ำไปนี่
บอกปิด
เอาไปปิดเลยไหม
พอแล้ว
มันสิถ่วมควายหั่นนะสิ
ไปได้แม่
ถ่วมควาย ไปแล้วแม่ยืนซื่ออยู่พอดี
บักขี้ดื้อได้บักอันนี้มาไกลบ่ได้เด้
<laughs> ชวนหมู่มาทะทะลือทะลึงทะลึงทะลึงขนาดผู้ใดผู้ใดผู้ใดป้าผู้น่ะผู้น่ะ <laughs> มันห่างมันเขาไม่อยากไปมันติดหมู่
มันห่าวคืออย่างนี้
เออพอเลย
ไปรถเป๋า
ไปรถมันอยู่นี่อยู่มันไม่ได้ไปใส่เนาะ
เจ้าโตไล่ขึ้นมาคุณละ จังเอามือ
เออ
ยังปนเป็น
พูดดีจูงไปจูงมาพูดดี บักขุนทองบ่
แต่
เด้
โอ้บักเทิกอะนะ
เออ
มักตองเกา
บักอันนั้นบอกบักบักอันนั้นแล้วเก้าเจริญแหละนะ
เออลูกเกาเจริญบักขุนทองซื้อมา
เออ
โอ้ยมันน่ะเฮินแท้ๆมันมาหาหมู่มัน
โอ้ยมันพูดอะเป๋ามันประสิทธิ์ขาอีกเห็นบอก
พูดเด้พูดเด้พูดพูดพูดมึงแน่พูด ขี้ดื้อขนาด
หยอกผมไปมันดื้อ
มันขี้ดื้อให้ได้นี่ ว่าบ่ฟังป่านน้องแก้มาโลดนี่
มักเจอ
บอกให้บอกให้ยาอย่าแห้งทะลึงพูดเด้พูด
หยอกเลย
เอาแม่มาเอามันยังบ่ไปเลยพูด
ยายายา ยายา
เอาแม่มาเอายังบ่ไปเฮ้ยมาหยัง
เล่นแล่นจนเมื่อยเห็นหลังมือ
เออ
จนเศร้าโพโว
ขี้ดื้อขี้ดื้อ
ที่ดื้อ
บักขี้ดื้อ
บักกีเด้อซื้อมันว่าอี
บักข้อปลาเข็ง ขายาวผู้เข้ากิน
อีเกา อีเกาจ่อ
คู่เขากินยาได้บักขี้ดื้อนี่
บักข้อปลาเข็ง ไปไปหากินยาไม่เห็นมือหรอก
ไปหากินยาเนี่ยไปพากันมาจุ่มอยู่ในน้ำไหล
อันดับเบิ่งขามัน
ไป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 
ตองเก้า
เอ้ยห่าง
ทายน้
ตองเกาอลุ่นอลุ่นขึ้น ไปไปไป
บางอันนี้คืออะไรตุลา
มีแต่โตขี้ดื้อพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะเบิ่งแน่พุ่นเลยมันบ่ได้ไปหาหาแม่มันได้พุ่นอ่ะพุ่นแน่
เออ
พุ่นอ่ะ
เห็นแล้วมันโซน
ำแล้วว่าจะกินนม
ปานนั้นว่าเอาแม่มาเอามันสิไปมันบ่ไปมันมาเจอกันขี้ดื้อกับขี้ดื้อเจอกัน
อันนั้นก็ชีดูที่สุด
อืม ดื้อกับดื้อมาเจอกัน
เอาให้ยัง
อันมาก็เฮินอีก
เอามาแต่ใส่กระดูก
เออกระดูกมาใส่ป่ะนี่โอ้ยมาแต่ป่าพุ่นเลยมงพุ่นเลย เอา
ไล่หยอก
ขี้ดื้อขนาดเลย
เราบ่ไป
เอาแม่มาเอากับบ่ไปนะ อืม โอ้ยพากันม่วนบ่พากันอันเมื่อเฮือนเมื่อซานเลยนะ สงสัยสินอนอยู่หันเลย
นอนขึ้นมาเอาอีก
ฮะ
นอนตื่นขึ้นมาเอาอีก
นอนตื่นขึ้นมาพักยกซื่อเลยค่ะ พักผ่อนคนก็พักเครื่องนะมันเอามาใหม่ ลองใหม่เลยค่ะ ยังพากันมากขนาด ซอฟขนาดนอนน้ำเปลี่ยนนิสัยนะ พักยกแล้วก็ตื่นขึ้นมาพากันเจ้าอีก โรงเรียนหันเปิดมื้ออื่นแม่นบ่ บ่ได้เปิด เพราะว่าผู้ปกครองบ่ได้ฉีดยาครบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ให้เปิดนะ
ยังหยิบ
ถ้าเปิดก็ ตลาดซ่องสิบ่เปิดง่ายดอกตลาดก็เลย บ่มีวี่แวว
ว่าว่า
ผู้ว่ายังไม่สั่ง
ว่าอยู่ที่วันที่หนึ่ง
ว่าอยู่สิเปิดอยู่หากยังบ่มีวี่แววว่าสิเปิดอยู่ หากความไม่มีคำสั่งอะนะ
หมดหมดแดงค่ะ
ขี้ดื้อ ควายขี้ดื้อ แม่มาเอากับบ่เมื่อกับบ่ไป มันร้อนปอดเขาไม่แล้วเฮ้ยไม่เห็นหมู คือเมื่อนั้นกันที่ควายมาสวนกันหัน ควายควายอัน ควายผู้สวยลงมาควายอันนี้ขึ้นไปให้สวนกันบัดนี้ควายน้อยไปน้ำกันวันนี้ บัดนี้มันสวนกันแม่กับลูกบัดนี้ลูกกับแม่ลงกันบัดนี้สวนกัน ก็มันสิอันไหลผ่ามือนะฮะ บัดนี้ผู้ไปถ่ายกันควายมันผ่ากลางแล่นแล้วบัดนี้ <laughs> ควายผ่ากลางไงแล่นสวนกันสามหมู่ เขาลองเอาไปลง ลองเอาไปลงท่มมันเถอะนี่มันมาแล่นสวนกันอากาศลมมันเย็นเนี่ยมันลมมันเย็นสิมันยังแล่นสวนกัน
อิ่มแล้วนี่มันดึง
อืม
น้ำก็มีกินเนาะ
เออ
มึงอยากให้กูเห็นอีก
น้ำก็มีอาบ
เมื่อสิ
หญ้าก็มีกิน กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ เพราะว่ามื้อนี้เจ้าของเฮฮาปาร์ตี้แล้ว เฮฮาปาร์ตี้แล้วเจ้าของมื้อนี้ อืม
น้ำก็อาบให้นะ มันไปอีก
คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ขอให้ทุกท่านนะโชคดีค่ะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพดี แข็งแรงไปทั่วหน้า สุขภาพที่ ดี มีคุณค่าที่สุดในชีวิต ถ้าเรา ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ความมีโชคลาภก็ดี ความ มีสุขภาพดีก็ดี ก็ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ได้กินข้าวใหม่ปลามัน ได้ข้าวหลายๆ สุขภาพดีๆ แข็งแรง อยู่ดีสบาย อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจกกินนัว อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ โชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า